เปิดมาก็ขอคนแรกเลย ได้ไหม อ๋อ เออ
เย่ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
โอ้มียุนอาว่ะมีนิโคนะ
ตาฉันแล้ว
มีลีโอนาร์โดครับโอ้โหแต่ลูกเต๋าออกอย่างนี้นี่กดห้าอย่างเดียว
ห้า
ไปแล้วสิบถึงสิบสองมาเลยไง หุยสร้างแพงนะเนี่ยยุนอาเขา อันนี้นะ นี่ไงเพิ่มค่าก่อสร้างว่ะ
แปด
แล้วมีซากุระด้วยครับ ซากุระสามดาวเนาะ
ตาฉันแล้ว
ไปผมเดินยาวเลยดีกว่า สิบสองอืม
Double สิบสอง
แล้วก็เจ็ดถึงเก้าป่ะ เจ็ดถึงเก้าครับเท่าไหร่ก็ได้นะเบิ้ลแปดไหมไม่เบิ้ลแปดว่ะ
ตาฉันแล้ว เก้า
แล้วได้เก้าไง กดอะไรดีเนี่ย ต้องกดเจ็ดนะ มีสลับเมืองด้วยนะครับแล้วก็มีสร้างระยะไกล
สี่
โอ้โหลูกเต๋า
ตาฉันแล้ว
โอเคบังคับให้กดเจ็ดนะอันนี้
เจ็ด
เจ็ดว่ะ มีลีโอนาร์โด
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมน่าจะ ใช้มิลาตรงร้านค้านะเดี๋ยวว่าจะใช้เบติเซ่ก่อนแล้วห้ามาแล้วว่ะ มาซื้อต่อเมืองเราแล้วครับ ตอนนี้เราจะต้องไปที่ลายสองมั้งนะเพราะว่าลายสองยังไม่มีสักเมืองเลยแล้วก็มาแล้วไง
ตาฉันแล้ว
เบียติเซ่ครับครั้งแรก
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เอ่ อสี่ สี่ได้ครับสี่ได้
ตาฉันแล้ว
อ่ามาครับ
Double สี่
double สี่ และใช้ไปเลยครับ
ตาฉันแล้ว
มิราด กันไว้ก่อนนะคือเขามีนิโคเนาะ
เลือกบล็อกที่จะติดตั้ง
ตาฉันแล้ว
อ่ากดเก้าดีกว่า
ฟองสบู่เลย
อ่ามาครับมาลายสามตรงมุมๆนะ
เก้า
ก็มีสองถึงเจ็ด อ่ามีแปด
ห้า
มีเจ็ด ไปตรงห้าก็ได้นะ ห้าก็ work อยู่เพราะว่าถ้าไปกดสลับเมืองนี่ก็ได้เลยนะ
ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยห้า
กระโดด
มีแปดว่ะ มีแปดนะอันนี้
สิบ
โอเคผมจะกดแปดแล้วกัน ตอนนี้หกต่อ
ตาฉันแล้ว
ต่อห้าแล้วนะไปเบิ้ลหน่อย เออเบิ้ลแปดวันแล้วไปครับแล้วก็กด
Double แปด ตาฉันแล้ว
กดเฮนรี่เลยไหม ยังนะผมว่ายังเก็บไว้ก่อน
หก
มาครับ โอ้โหแล้วเบียร์ทิเซ่ผมมาอีกแล้วว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เก็บเฮนรี่ไว้ก่อนนะกันซากุระด้วยนะมันสร้างแลนด์มาร์คตรงนี้ครับลีโอนาร์โดครับ ใช้แล้วครับสุ่มนะ แลนด์มาร์คครั้งแรกของเขาจะเป็นรายที่สามไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า
เจ็ด
เจ็ดว่ะ เขามียุนอานะ
ตาฉันแล้ว
ยุนอาเนี่ยมาตกไอ้นี่เมืองผมพอดีเลยอะอ่าถ้าเขากดยุนอานี่คือ มาตกลายที่สี่เป็นคูณพอดีเลยนะโอ้โหแล้วทำไมเป็นแปดแล้ว
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
ไม่เป็นไรครับ เราก็เจ็ดถึงสิบสองไปนะไปที่สิบแล้วกัน
ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เราก็มาคูณเหมือนกันไง เอาเด้ คือผมกดไฟเซอร์ได้นะ ต่อให้เขามานี่ก็คือไฟเซอร์ปุ๊บแล้วก็กดสี่ work ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเฮ้ย เขาไม่มาว่ะ
กระโดดห้า
เขาตัดสินใจที่จะไม่มานะ โอเค
ตาฉันแล้ว
โอ้โหตรงนั้น ถ้าไม่มานี่ก็ ไม่มาก็กดสี่ไปก็ได้นะ เผื่อเบิ้ลด้วย
สี่
เออแล้วก็มีสองถึงสี่
สร้างแลนด์มาร์ค
อยู่แถวๆนี้ไปก่อนนะลายสี่ ผมต้องกดแล้วแหละแล้วนิโคเลยครับ เขาใช้นิโคเป็นครั้งแรกนะ นิโคมาแล้วไงแล้วเสกเงินมาก่อนประมาณสี่สิบห้าครับ สี่สิบห้า เอ็ม ตอนนี้เขายังใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซากุระอีกสองครั้งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ซากุระยังไม่ได้กดเลยครับผมจะกดเอ่อไอ้นี่ก่อนนะเขาเรียกว่าเรียกเงินคืนก่อนเนาะ
สุดยอด
ก็ โอ้โหแล้วเขามายึดเลยเหรอ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้ว
สิบสี่ เอ็ม
ตาฉันแล้ว
ผมกดเลย สิบต่อสิบนะ ผมกดเฮนรี่เลยครับ ประมาณ สี่สิบห้า เอ็ม เท่านิโคเลยว่ะแล้วมาไงขอสอง
ตาฉันแล้ว
สามว่ะ
สาม ไม่นะ
ไม่เป็นไรนะ อ่าตาหน้ามีแปดครับมีเบิ้ลแปดอยู่แล้วคืนไงแล้วซากุระคืนหรือเปล่าล่ะ
ซื้อต่อสำเร็จ
แล้วโอ้โหเหมือนจะไม่ยอมครับซากุระมาเลยไง ซากุระมาลงที่เดิมแล้วก็
สุดยอด
ซื้อไปเลย ห้าพันทางแล้วก็ซื้อต่อแต่ว่าเงินเขาจะหมดแล้วนะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
เงินน้อยแล้วครับตอนนี้ สิบสาม เอ็ม ต่อให้ผ่านทางก็ ไม่ถึง สามสิบ เอ็ม
Double สิบสอง
สิบโอ้โหเดี๋ยวก่อน แต่ได้เมืองคูณไง ผมว่าผมไอ้นี่ได้นะใช้นี่ได้นะไฟดับนะครับ
Double สี่
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น แล้วมาเลยไง ผมมาแล้วครับ
เลือกพื้นที่ color ที่
อืมสามหลังแบบเน้นเน้น
ตาฉันแล้ว
ต้องต้องมีลูกเต๋าเดินใกล้ด้วยนะ
Double แปด
โอ้ไม่มีว่ะ แต่มีเก้าครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้ก็ได้นะ มีเจ็ดมีเก้าว่ะ
ตาฉันแล้ว
มีเก้าว่ะ มีเอาไปไปเก้าดีกว่า
เก้า
โอเคเก้าแล้วก็เจ็ดเนาะ จะได้เมืองคูณด้วยนะครับ แล้วก็เราต้องไปวัดที่ลายหนึ่งแล้วแหละ
สี่
แล้วตอนนี้ อ้าว เป็นเรื่องดีครับ เอาแล้ว ไม่สู้ต่อเหรอ โอ้ผมนึกว่าไปเลยเหรอ ไป คนแรก เราแน่นอน คนหนึ่ง คนที่หนึ่ง หกสอง เรียบร้อย
เฮ้ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
เออนันเดสว่ะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็มีแคทเธอรีนาด้วยนะ กดห้าก่อนดีกว่า
ห้า
ก็มีโรน่าครับ มีหนูยิ้มนะ เป็นการ์ดม่วงสี่นะ แล้วอย่างนี้เขาจะ
สิบเอ็ด
เดินสิบเอ็ดเป็นรอบแรกว่ะ แล้วผมกดสิบถึงสิบสองเลยไง
ตาฉันแล้ว
เมืองเขาแพงปะ
สิบเอ็ด
เมืองเขาถูกนะ น่าจะเจอส่วนลดไปเยอะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะสร้างแพงนะ แล้วก็เมืองเรานี่ก็แพงนิดนึง
แปด
แล้วเขากดแปดว่ะค่าซื้อต่อ โอ้ เราถูก โอเค ถือว่าดีเยี่ยม
ตาฉันแล้ว
กดสาม ตอนแรกกะจะกดสาม แต่ว่าตอนนี้นี่กดเจ็ดถึงเก้าไปก่อนนะ
เจ็ด
โอเค มีสิบว่ะ แต่ว่ายังไม่รีบนะ จะกดสามก่อนละกัน แล้วลูกเต๋าก็โดดมาแล้วครับ ลูกเต๋ากระโดดเขาจะเลือกที่เจ็ด
กระโดดเจ็ด
จริงๆกดสิบเลยก็ได้นะ
ตาฉันแล้ว
เอาวะ ผมกดสิบเลยดีกว่าวะ
สิบ
เผื่อลุ้นเบิ้ลไม่เบิ้ลนะอันนี้ ไม่เบิ้ลว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ มีแล้วนะ เบียทิเซ่ผมใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเขาจะมาเล็งลายแรกว่ะ
หก
หก แล้วก็มีกดการ์ดนางฟ้าได้แล้วนะ
ตาฉันแล้ว
ผมจะรีบใช้เบทิเซ่แล้วก็ติดตั้งฟองสบู่ตรงจุดสตาร์ท
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
สิบสองเหรอ สิบสองก็ได้นะ
ตาฉันแล้ว
ไปครับ กดไปก่อนเลยครับ สิบสองไง
double สิบสอง
พร้อมกับแลนด์มาร์คลายที่หนึ่งแล้วติดตั้งฟองสบู่
ตาฉันแล้ว
อืม ไม่ต้องมา ไม่ต้องใช้ครับ
เลือกบล็อกที่จะ
ตรงนี้
ตาฉัน
ติดตั้ง
เลย
แล้ว
ฟองสบู่เลย
ห้าถึงเจ็ด ผมลุ้นห้าแล้วกัน
ห้า
เฮ้ย อย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ได้คูณแล้วนะ แล้วก็กดเจ็ดปะ กดเจ็ดแล้วก็กดสามแล้วโลหน้ามาแล้วครับ ผมว่ามีการนางฟ้าบนมือก็ถือว่าอุ่นใจไง แล้วเท่าไหร่ดี
ห้า
ห้าว่ะ เฮ้ย แคทเธอรีนามาแล้ว เที่ยวทางรถไฟเขามาแล้วว่ะ
ตาฉันแล้ว
ผมกดเจ็ดก่อนแล้วกันนะ ลายสองน่ากลัวมาก
เจ็ด
ลายสองน่ากลัวมากๆครับแล้วผมมีสามนะแล้วน่าจะมาแล้วครับเที่ยวบินมาแล้วไงแคทเทอรีนา ลายสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมจะตัดการนางฟ้าเขาออกนะ แล้วเลือกมาแล้วครับ เฮ้ย ไปลายสามเลยว่ะ เอาอยู่นะผมใช้เลยนะ
ตาฉันแล้ว
ใช้เลยครับ ไซเฟอร์ครับ
เลือกพื้นที่ color ที่จะดับไฟเลย
เออ นางฟ้ามา ใช้การป้องกันว่ะ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมกดสามไง
สาม
นี่ไง
ไม่นะ
แล้วมีเจ็ดถึงสิบสองปิดเกมว่ะเรียบร้อย
สำเร็จ
ต้องตัดลายที่สี่ครับถ้าใช้เออร์นันเดส ไม่ไหวแน่นอนครับแล้วหนูยิ้มมา จะตัดลายที่สี่ได้หรือเปล่าหรือไม่ก็มาตัดลายที่หนึ่งนะต้องเบิ้ลมาสักครั้งหนึ่งครับแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยลายที่สี่นี่ง่ายสุดแล้ว แล้วก็ไม่มีนางฟ้าด้วยนะเพราะว่าเพราะว่านี่ไงเพราะว่าผมตัด
สี่ สุดยอด
การนางฟ้าเขาไปแล้วครับสุดยอด แล้วเงินแทบหมดบอกเลยว่าเงินเท่าไหร่เหลือสามสิบห้าเอ็ม
เมืองถูกชี้ต่อไปแล้วอ่ะตาฉันแล้ว
อ่ากดเฮนรี่ไหมยังไม่กดนะผมลงสิบเอ็ดก่อนครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยเอ็ด
กระโดดสิบ
เอาดี นี่ไง และสิบแต้มครับกดเฮนรี่ได้นะแต่ว่าก็เอาแล้วเออร์นันเดสเคลียร์ลูกอ่าฟองสบู่ไปครับ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดว่ะต้องให้ได้เจ็ดแต่ว่าในมือเราเนี่ยมีห้าถึงเจ็ดแล้วก็มีเจ็ดถึงเก้าครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เอ่อ เท่าไหร่ดีวะเนี่ย สี่แล้วกัน ผมจะกดเจ็ดถึงเก้านะ
ตาฉันแล้ว
มาวัดเลยยังไงก็ได้เจ็ด
แปด
ได้แปดว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมกดสี่แล้วกดสามนะไปลายหนึ่งก็ได้ครับ
Double สิบสอง
แล้วเบิ้ลสิบเฮ้ย ลายที่ สองนี่แปลกๆนะผมว่าต้องไปนี่สักหน่อย แล้วลูกเต๋ากระโดดครับเลือกบล็อกที่จะป้องกันไงนี่ไง
กระโดดสิบ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ผมว่าผมจะสร้างฟองสบู่ไว้กันแคทเทอรีนานะทางรถไฟครับ โอเคมา
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่
ตาฉันแล้ว
แล้วเบิ้ลไปก่อนสี่ไง
เลย Double สี่
แล้วก็มีสามครับโอเคสั่งหาพุ่ง แล้วบอกเลยว่ายึดยากครับถ้าไม่ไม่ไม่ได้กดไอ้นี่นะนางฟ้านะครับไม่ได้กดโลน่ามาบอกเลยว่า
ตาฉันแล้ว สาม
ยึดยากมากแล้วมีหก ผมมีหก แล้วมาแล้วครับโลน่าครับต้องลุ้นเบิ้ลนะหก กดสิบเอ็ดไปลงการดวงโอเค แล้วมาแล้วครับเก้าโอ้โหแล้วมีแคทเธอรีนาแต่ว่ามีฟองสบู่กันแล้วนะตอนนี้ผมมีฟองสบู่กันนะครับ
เก้า ตาฉันแล้ว
ผมจะใช้เฮนรี่ไหมยังไม่ใช้นะ ยังเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วหกแล้วไฟเซอร์ผมมีไง
หก
กดไฟเซอร์ได้นะสิบเอ็ดปุ๊บแล้วก็ไฟเซอร์ลงไปเลยครับ แล้วมาแล้วไงแคทเธอรีนาเคลียร์ฟองสบู่วะ สามสิบสาม เอ็ม นะตอนนี้
ตาฉันแล้ว
น่าจะกดไปก่อนเลยครับไฟเซอร์ตรงนี้แล้วกดซื้อต่อเลยไง
เลือกพื้นที่
ไป
color ที่จะดับไว้เลย
เฮ้ย อ่า นางฟ้าครับ ไม่เป็นไรนะถือว่าตัดนางฟ้าเขาออกแล้วสามไง
ตาฉันแล้ว สาม ไม่นะ
ยังไงเขาต้องใช้กันอยู่แล้วนะแต่ว่าเมืองผมเนี่ยคูณเยอะนะ
สำเร็จ
เมือง ที่ยังไม่คูณนี่ก็คือแบบว่าได้อสังหาพุ่งพรวดมาแล้วเจ็ด
เจ็ด
แล้วสร้างตรงไหนเอ่ยผมว่าลายที่สองเหรอลายหนึ่งก็น่ากันนะลายหนึ่งปะ ลายหนึ่งนะโอ้โหสร้างลายสองจริงด้วยครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
แล้วผมใช้เฮนรี่มาเลยไง มาเลยครับเฮนรี่โอ้โหเมืองเยอะขนาดนี้ จัดไปเลย เจ็ดสิบห้า เอ็ม ครับแล้วกดเบิ้ลสี่ไปเบิ้ลปะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลจริงๆครับเรียบร้อย
double สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ากดสองถึงสี่ก็ได้นะ
ตาฉันแล้ว
กดอะไรกดสิบเอ็ดก็ได้ครับแล้วกดสี่ไปไง
สี่ ไม่นะ
เรียบร้อยครับ
ซื้อต่อสำเร็จ
โอ้โห เล่นยากนะอีกฝั่งหนึ่ง เจอฟองสบู่เนาะ มิลาด จบไป